ใครอยากเล่นเน็ตฟินฟินราคาสบายกระเป๋าตังค์ของคุณน่ะ ใช้ได้ยาวๆเล่นอะไรแล้วไม่กระตุก ดูคลิปนี้เลยครับ เพราะผมจะพาเพื่อนๆไปดูซิม FINN MOBILE ใช้แล้วฟินแน่นอน ราคากำลังลดเลยล่ะ ไปดูกันเลย โปรล่าสุดของ FINN MOBILE นี่บอกได้เลยมีแต่คุ้มกับคุ้มอ่ะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นสายเกมสายโซเชียลหรือจะสายช้อปปิ้งฟินหมดครับ สายดูหนัง Netflix ก็ได้นะ เพราะทาง FINN MOBILE ได้ออกแพ็กเกจมา 3 แพ็กเกจ เอาตามที่ไลฟ์สไตล์คุณเลย เน็ตไม่อั้นด้วย ไม่มีสัญญาผูกมัดอีก ไปดูแต่ละแพ็กเกจกันเลยดีกว่า แพ็กเกจแรกฟินไลท์ราคาสบายกระเป๋า 189 บาท นี่ลดแล้วนะ ให้เน็ต Max Speed 5 จิกะบิต พร้อมกับเน็ตไม่อั้น 10 เมกนะครับ โทรได้ทุกเครือข่าย 0.99 บาทต่อนาทีนะ คิดตามจริงเด้อสำหรับแพ็กเกจนี้ แพ็กเกจที่ 2 ฟินแม็กราคา 279 บาท ให้เน็ต Max Speed ถึง 80 จิกเลยนะ พร้อมกับเน็ตไม่อั้น 10 เมกะบิตด้วย ถ้าคุณอยากโทรก็มีฟรีให้อีก 30 นาที ทุกเครือข่ายถ้าโทรเกินก็คิดตามจริง และแพ็กเกจสุดท้าย แพ็กเกจ Unlimited ราคา 749 บาท อันนี้เอาไปเลยให้เน็ต Max Speed ไม่อั้นด้วยแหละ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่จำกัดอีกด้วย สำหรับเน็ตไม่อั้นที่พ่วงมาจะใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ 31 ธันวาคมเผื่อใครไม่รู้ พูดง่ายๆ 2 แพ็กเกจแรกก็ใช้เน็ต 10 เมกแค่ถึงสิ้นปีนี้นะ บอกเลยเห็นแต่ละโปรนี่ไม่ว่าจะใช้แอปไหนเล่นอะไร จะใช้เยอะแค่ไหนไม่ต้องกลัวเน็ตหมด จะโทรจะแชทจะดูหนัง หรือ stream เกมเล่นเกม จุใจกันแน่นอน ถ้าอยากสมัครกันก็ไปที่ www.finmobile.io.th กดเข้าไปลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะ ผมทิ้งไว้ให้ แล้วก็ไปกดซื้อกันได้เลยครับ สามารถซื้อเบอร์ใหม่ก็ได้ หรือจะย้ายค่ายเบอร์เดิม คุณก็สามารถทำด้วยตัวเอง มันง่ายมาก ส่วนลูกค้าปัจจุบันที่ใช้แพ็กเกจเดิมอยู่ของ FINN MOBILE สามารถเปลี่ยนมาใช้แพ็กเกจใหม่ได้ทันทีทำด้วยตัวเองที่หน้าเว็บไซต์ หรือจะทำผ่าน FINN MOBILE แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ โดยจะมีผลทันทีในรอบบิลถัดไป สำหรับใครที่สนใจผมมีลิงก์อยู่ให้ด้านล่างอย่างที่บอกแหละ ส่วนเน็ต Max Speed นี่ความเร็วถึง 100 เมกะบิตเลยนะ ฟินแน่นอน และที่สำคัญใช้เล่น LINE ดู LINE TV ฟรีด้วย จะซื้อก็รีบซื้อนะ ตอนนี้เขาลดสูงสุดถึง 70% นะจ๊ะ ถ้าชวนเพื่อนก็มีส่วนลดค่าบริการอีกนะ ยิ่งชวนยิ่งได้เยอะอะบอกเลยจนกว่าจะใช้ฟรีว่าง่ายๆ ท้ายก่อนจะลากันไปผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากหาเน็ตดีๆสัก1ซิม หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางเลยอะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Blogdit เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว